กำลังจะเดินทางออกจากรีสอร์ทกัปตันฮุกนะครับ เดี๋ยวเราจะไป รีสอร์ทปีเตอร์แพนขึ้นมาไม่ได้นะครับ ต้อง เลาะลุยน้ำ มาเอง
ปะการัง 1B นะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูชมข้างในกันนะครับผม จะพามาดูอะไรเรามีจากุชี่ส่วนตัวด้วยนะครับ สามารถเข้าไปนั่งแช่น้ำสบายๆนวดตัวได้เลย
รถไหวไหมเนี่ย ถ้ารถไม่ไหวเราทำไงอ่ะ
เรือก็ลงเดิน
500 เมตรนะครับ ก็จะถึงแล้ว จะกินข้าวทั้งทีไกลเหลือเกิน ยากเหลือเกินนะครับ
มือถึงแล้วเนี่ย
เขาทะลุใช่ปะ ตรงเนี้ยครับ
นี่ที่ล้างตัวเขาเนี่ย
เชิญเลยครับ
ครับผม เอาละครับ เดี๋ยวจะลงเรือ ย้ายรีสอร์ทกันแล้ว
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
ตอนนี้กำลังจะเดินทางออกจากรีสอร์ทกัปตันฮุกนะครับ เดี๋ยวเราจะไป รีสอร์ทปีเตอร์แพนกันต่อนะครับ ตอนนี้เรือออกได้แล้ว มีพาซันบล็อกมา
โอ้ไปทาซันบล็อกด้วย
ใช่
นี่เราก็พายมาถึงนี่เลยแล้วก็มาเล่นน้ำตรงนี้
มันทำตรงนี้ใช่ไหม
ขากลับไม่มีแรงพายครับ
ไปตรงกลางให้เขามาลากกลับไปไง
โทรหาเขาไงให้เขามาพากลับไป
ขึ้นมาไม่ได้นะครับ ต้อง เลาะลุยน้ำ มาเอง ขอบคุณครับ
นะ
ใช่
ซื้อยามาทาแต่ว่ายาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก
เนี่ยไอ้เยี่ยงทันอ่ะทำไมลืมไม่ลงเรา
เออ
แบบไซคอนมาก
แล้วก็เครื่องก็ยังแรงอยู่
เขาเรียกอะไรบอร์ดนะทำไมลืม มันจะเป็นแผ่นบอร์ดยาวประมาณขนาดนี้ หรือวิ่งไปหรือต้องถือหรือวิ่งไปแล้วหรือต้องถือหรือวิ่งไปหรือสไลด์โยนปุ๊บแล้วหรือก็กระโดด เหยียบหรือกระโดดเหยียบเลย
ไอ้อ้วนนั่นก็บอกเห็นไหมบอกผมก็ลองแล้ว
ใช่
ต้องล้มแล้วก็กิ้งกิ้งเลย
ใช่ ต้องปล่อยกิ้งแล้ว
ฟัง
สวัสดีคร
อ๋อแจ็คเก็ตเซ็กัซี่จะเอาไม่เอาใช่ไหม
บ
โอเค
ครับ
ก็คือเป็นบ้านปะการัง 1B นะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูชมข้างในกันนะครับผม เราจะอยู่ชั้นล่างนะครับ เพราะบ้านจะมี2ชั้นจะมีชั้นบนด้วยนะครับผม มา เข้ามากันเลย คนอื่นก็ใส่ slipper แต่ว่ามันเล็กไป สำหรับเท้าผมมันเล็กไปหน่อย ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ก็ใส่ทำให้มันดูดีเฉย สำหรับห้องพักห้องนี้จะเป็นห้องพักสำหรับ3ท่านนะครับผมเป็น triple เป็นห้องแบบ triple นะครับผมก็คือมีเตียงเป็น double 1เตียงแล้วก็เป็นซิงเกิล1เตียงนะครับผม แล้วอันนี้จะเป็นทางด้านหน้าของห้องเราไอ้ด้านหลังของห้องเราจะเป็นเหมือน sea view เราสามารถมองเห็นทะเลได้แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันก็บังกันอยู่ เดี๋ยวเชิญมาทางด้านนี้ครับ โอเค จะพามาดูอะไร เรามีจากุชี่ส่วนตัวด้วยนะครับ สามารถเข้าไปนั่งแช่น้ำสบายๆนวดตัวได้เลย หรืออะไรนะแช่น้ำได้ทั้งวันเลยนะครับผมอันนี้คือใช้ได้แค่เฉพาะห้องเราเท่านั้นนะครับผมใช้ได้เฉพาะห้องเราเท่านั้น เพราะว่ามันจะมีแต่ละบ้านก็จะมีของใครของมันแล้วแต่ว่าเราจะได้หลังไหน แต่อันเนี้ยคือจะเป็น deluxe standard triple ก็จะได้เป็นตัวนี้ครับผมจะมีจากุชี่อ่างเลี้ยงเป็นส่วนตัวนะครับผมส่วนบ้านอีกหลังนึงฝั่งนู้นที่เห็นมีอ่างอาบน้ำใหญ่นั้นจะเป็นบ้านหลังที่เขาถ้ามาเป็นครอบครัว มันจะเป็นบ้านสามหลัง ติดสามหลังอยู่คนละโซนกัน แล้วก็ มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำบอกเลยว่ากว้างขวางมาก สำหรับที่ปีเตอร์แพนนะครับปีเตอร์แพนจะมีทีวีให้ จะมีในห้องพักจะมีทีวี จะมีมินิบาร์มีตู้เซฟ มีกาน้ำร้อนให้เหมือนเดิม นะครับผม ก็มาต่อกันมาข้างในห้องน้ำเลย ห้องน้ำที่ปีเตอร์แพนกว้างมาก ดู space นี่สำหรับวางเสื้อผ้า แขวนผ้าตากได้ที่นี่อ่างล้างหน้า
โถส้วมที่ใกล้ประตู
สำหรับห้องอาบน้ำคือเป็นอาบน้ำเป็นฝักบัวนะครับผมฝั่งนี้แต่ว่าก็มันก็กว้างมากเหมือนกันอาบน้ำสบายๆจะได้แบบไม่ต้องแออัดไม่ต้องแบบ พวกพลิกตัวยากเนาะสำหรับเราเราเป็นคนตัวใหญ่ โอเคเลยนะสำหรับผมที่นี่ ห้องพักดูโอเค ทุกอย่างโอเคเลยนะค่อนข้างจะโอเคนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่อีกทีนึงเดี๋ยวจะไปไหนเดี๋ยวค่อยตามดูกันนะครับบ๊ายบาย นี่ก็เรือข้ามฟาก หรือเรือดำน้ำ
ตอนนี้เราออกมานอก รีสอร์ทนะครับปีเตอร์แพนเพื่อที่จะมา
ใช่เหรอ
หาอะไรกินนะครับ เพราะว่าตอนที่อยู่กับตันฮุกเนี่ยกินแต่ของที่
เรือใหญ่เนี่ยนะ เรือเข้า
หาในรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเบื่อแล้วเดี๋ยวเราจะมา หาของกินข้างนอกบ้านนะครับ มาดู
โอ้ปลากระพงเห็นเทียบเลย
วิถีชีวิต
เป็นปลาปากแหลมอีกเหรอมีหน้าเรือ
ของที่นี่นะครับ ว่าเป็นยังไงว่าร้านค้าอาหารการกิน เป็นยังไงนะครับ
ลงเรือเขาเหรอเนี่ย
ตอนนี้เราก็
ใช่ด้วย
เดินออกมาจากรีสอร์ทได้ไกลพอสมควรแล้ว เราก็จะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ยังไม่อยากเช่ามอไซค์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่คุ้ม
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
มาชาวประมง
กะทิคาเฟ่กับหมู่บ้านชาวประมงที่อ่าว
เอาใหญ่
ลึกอ่าวใหญ่
หาเรื่องไปใช้บริการมอไซค์แล้วเหรอ
เออเขาบอกมาขนาดนี้แล้ว
ใช่แต่เขาบอกมาไง
เรื่องของเรื่อง
เราจะหาอะไรกินข้างนอกนี้ไหม
ก็ไปดูสิ
เรื่องของเรื่องนี่คืออะไรรู้ไหม
เผื่อมี
เขาบอกว่าเขาจะไปพักพิไอ้นี่อะไรกับตันฮุก
เขาจองเอาไว้
อืม
อ๋อ
หนึ่งแถมหนึ่ง
ขนาดเขาเป็นคนที่นี่เขายังจะไปเลย
ขนาด คนเกาะยังไปพักเลย
เห็นไหม เห็นไหมไม่เลิศจริง
ขนาดคนเกาะยังไปพักเลย
ไม่เลิศจริงคนบนเกาะไอ้ภาคหรอ
ไม่ได้กินอันนี้เหรอหรือไม่ไปดูหามอเตอร์ไซค์ไปดูที่นู่นเหรอ
จริงเหรอ
จะเช่ามอไซค์วันนี้เหรอ
จะเอามอเตอร์ไซค์หรือว่าจะนั่งรถไป
เออ ถ้ามาใส่อย่างนี้
ก็ขึ้นรถเมล์ไม่รู้ว่ามันเหมาเท่าไหร่ว่าเหมาต่อเที่ยวเที่ยวละ200
เออ
300แหละ
ก็แพงนะ
ก็แพงนะ
งั้นมอไซค์ดีกว่า
มอเตอร์ไซค์ดีกว่าเผื่อพรุ่งนี้เราอยากออกไปข้างนอกด้วยเพราะว่าเรามีเวลาขับ
เออพวกนี้เข้าแน่นอนไป
ใช่ไป จำนะ
แล้วให้เดินมาทำไมไม่ข้างแต่แรก
ก็เรายังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเราจะไปตรงไหนไงพี่เขาเพิ่งบอกเมื่อกี้ไง ขับหน้าพอกัน
ไปไหนด้วย
ฮะ
ไปไหนด้วยไม่รู้
เหรอ
แต่คนขับมาหน้า แล้วแต่เลยสิ
ก็คือ ตอนนี้สรุปคือเราจะเช่ามอไซค์แล้วเข้าไปดู ที่ไหนกันนะ
อะไรนะ
ไปหาของกิน
ร้านกะทิร้านชื่อร้านนะ
กะทิคาเฟ่
นี่กาแฟแล้วก็
กับหมู่บ้านชาวประมงอ่าวใหญ่
หมู่บ้านชาวประมง
อืม
เขาบอกว่าเป็นอาหารทะเลสด
ก็อาหารทะเลสด
เมื่อกี้เราก็ไป
น่าจะแพงเหวอว่ะ
<laughs> ต้องลองดูเนาะเราก็อยู่กินของรีสอร์ทเบื่อแล้วที่กัปตันฮุก
เอาไม่ดูมุกเดาก่อนเลยแพงกูขับรถหนีออกเลยบึ้งหนีเลย
นี่ไง
อ๋อวันใด
ดูเวลาสิไม่มีคนอยู่จะถาม
มีเรือคายักทิ้งไว้ด้วย นี่บ้านบางเบ้า
ของเจ้า
อ้าวอย่า
ตอนนี้นะครับรู้สึกว่า ทางไปอ่าวใหญ่มันจะไกลพอสมควรเหมือนกันเมื่อกี้ทางชันมากครับทุกคน ตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกแล้วเนี่ย กลัวฝนตกเหมือนกันทางก็ค่อนข้างที่จะเปียกนะครับ ก็ถ้าใครจะมาเส้นทางนี้ก็ระวังนะครับนี่ครับทางชันมากเลยข้างบน โอ้ทางอย่างชันน่ะรถไหวไหมเนี่ย ถ้ารถไม่ไหวเราทำไงอ่ะ
เรือก็ลงเดินนี่
รถจะกิ้งกรุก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 ลงไปไหมเนี่ย มีทางชันอีกแล้วไกลมากตอนนี้
อยู่ตรงไหนถ่ายเลย
เรา มาพักที่ศาลานี้นะครับตอนนี้เหมือนเราจะถึงแล้วแหละ หมู่บ้าน
วันเสาร์
ชาวประมงอยู่ตรงนี้
ใช่ว่าชาวประมงโหฝั่งนี้สงบทะเลสงบเงียบมากเลยอะ
เนี่ย ตรงนั้น
ต้องไปตกปลาน้ำลึกนู่นตรงนี้ไม่น่ามีปลาให้ตก
เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรนะเมื่อกี้
น่าจะเป็นนุชซี่เห็นนุชซี่ไหม
โรซี่ใช่ไหมซีฟู้ด
นุชซี่ไม่ได้ดู
เห็นป้ายนุชซี่ นุชซี่ซีฟู้ดอะ
ใกล้ถึงแล้วเราแวะถ่ายรูปกันก่อนนะครับ โอ้ไกลมาก ไกลจริง
มีเรื่องไม่ขายด้วยเหรอ
เหลืออีก500 เมตรนะครับก็จะถึงแล้วจะกินข้าวทั้งทีไกลเหลือเกินยากเหลือเกินนะครับ ถ้าเกิดร้านปิดทำไงเนี่ย
เออนั่นสิทำไง ไม่ปีหลอกตำรวจยังมาเลย
ตำรวจมากินเหรอเมื่อกี้มีรถตำรวจตามหลังเรามาเลยนะครับ
ใช่ มีน้ำประปาเนี่ย
นี่ฮะที่เก็บประปา ประปาหมู่บ้าน
ทางลงนุชซี่ซีฟู้ด เราก็ไปทางไหนอ่ะ
ก็ลงข้างล่างอยู่ไหนมั้ง
มันก็ต้องจอดรถข้างบนเหรอ
ใช่เหรอ
ตรงเนี้ยฝั่งนี้เหรอ
เออน่าจะมั้ง
เขาก็จอดตรงนั้นกันนะ
จอดที่เรือลงไปหา
ดูท่าทางว่าตอนนี้จะ ร้านจะปิดนะครับ
ดูคนแม่งเพียบเลย
เดี๋ยวเราจะลองเดินดูรอบๆก่อนเผื่อ
น้ำไม่สะอาดแถวนี้ไม่
จะมีที่ไหนเปิดนะตอนนี้ นี่นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับที่อ่าวใหญ่ ผมว่า ปกติแล้วน่าจะมีร้านซีฟู้ดร้านอาหารเปิดเยอะแยะเลยแหละแต่ ช่วงนี้คงเป็นช่วงโควิดคงจะไม่มีนักท่องเที่ยวมานานแล้วด้วย ทำให้หลายๆร้านเขาได้ปิดตัวลงนะครับ ก็ จากที่พักที่เราอยู่ก็จากคลองบางเจ้านี่ก็ ไกลพอสมควรเหมือนกันใช้เวลาประมาณ20 นาที ในการขับมอเตอร์ไซค์มาครับทางก็ อย่างที่เห็นค่อนข้างยากหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าร้านอาหารไม่เปิดก็ถือว่าได้มาเห็น วิถีชีวิตที่นี่แล้วกัน ถือว่าได้มาเที่ยวแล้วกัน
ใช่ ไปรอบข้างเลย
นี่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเหมือนกัน
รองเท้ารองเท้า รู้จักคำว่ารองเท้าไหมว่าถ้ากูตกไปมึงช่วยกูด้วยนะกูว่ายน้ำไม่เป็น
กูรอทำรับตามภารกิจอย่างเดียว
ปลาลายเสือ
อร่อย
ครับ
ผมต้องแบบผลมาก
อ่ะไว้ตรงไหน
มือยืดถึงแล้วเนี่ย
เนี่ยวันนี้ โอ้นี่เขาใส่ปูทะเลให้เลยวันนี้
ใช่ไอ้ปูที่ลือเห็นน่ะ
มีปูดำมันที่อยู่หาดใช่ปะ
ใช่
เป็นไงสดดีไหมฮะ
มาก
ตัวปูให้เต็ม10แล้วก็มีไก่ย่างนะครับมา
ส้มตำอร่อย อร่อย
แล้วก็มีน้ำตกนะครับน่ากินมาก เฮียช้างบอกอร่อยเลยใช่ไหม
ก็
จ้า อันรีวิวหนะครับเป็นยังไง
โอเคนะรสชาติใช้ได้
ส้มตำ
ส้มตำรสชาติใช้ได้แต่ว่า จะจางไปนิดเพราะว่าไม่มีข้าวคั่วกับ ผักชีลาว
อ่ะผมซิมมึงไงบ้าง ตก
ดู
ต้องไปเอาเองนะ อร่อยไข่ปิ้งอร่อย
ข้าวคั่วสะใจมาก น้ำตก
ถ้าเป็นผมตามแนวข้าวคั่วใส่เนี่ย
เออ
ก็ฝากถึงนะครับถ้าใครเบื่ออาหารทะเลแล้วอยากมา
ไม่หรอกมันสู่เขาเปล่า
กินอาหารอีสานบ้างนะครับก็แวะมาที่ตรงนี้ได้นะครับ ทางไปอ่าวพร้าวนะครับอยู่ทางขวามือนะครับ ชื่อร้านว่าร้านลาบอุดรนะครับก็แวะมาอุดหนุนคุณป้าคุณลุงได้นะครับผม แต่ตอนนี้ทนความหิวไม่ไหวแล้วผมขอกินข้าวก่อนไปละ ทุกคน เรา ไม่เห็นหรอก ตอนนี้มีปูอยู่ใน ปูอยู่ในอ่างจากุซซี่นะครับห้องพักเรา
มันขึ้นมาจากทะเลแล้วมันก็ขึ้นมานี่
ใช่
เดี๋ยวเราจะทำการ กู้ภัยปูกันนะครับ อ่ะเนี่ยเอานี้ไปจับมัน อันนี้เดี๋ยวกลัวแก้วเขาแตกอันแก้วนี้ไปจับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับกำลังให้เฮียจับให้อยู่ คือต้องต้อนมัน Thank you, Alex. What are you doing now, Alex?
จับไปยัง
เข้ามาในแก้วแล้ว
ตอนนี้มันอยู่ในแก้วนะครับ
ขอบคุณครับ Thank you PP คุณ PP
เปิ้ลตกใจใช่ไหม
โอเค
เปิ้ลยืนทำไมเห็นปูยัง
แล้วเราจะทำกันยังไงกับมัน
เข้าไปวางข้างนอก
แค่ปล่อยสิ
เดี๋ยวจะเอาน้องปูที่ เมื่อกี้นะครับที่หลงอยู่ในอ่างจากุชินะครับ ไปปล่อย ที่หาดกัน อย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมา โอเค บ๊ายบาย ทำไมน้องนิ่งจัง ไปละ